เอาบอก
ผมให้ คือที่บ้านได้ครับ
เป็นสะพานบุญหาเงินหาเงินมาช่วย
สาธุ
ที่
แจก การ อธิบายอธิษฐาน ที่ จะ สำเร็จ เร็ว จง ตั้งใจ ฟัง หนึ่ง อธิษฐาน ขณะ ที่ สวด มนต์ เสร็จ ใหม่ๆ เพราะ จิต จะ นิ่ง สำคัญ ให้ รู้จิตรู้จัก สมาทาน ศีล ห้า นะ ไม่รู้ บาลี ก็ พูด ว่า ข้า จะ ไม่ เบียดเบียน ใคร ทั้ง สัตว์ ทั้งสิ้น ข้า ไม่ ข้าจะ ไม่
เอา
ของ
ใคร
ใคร
ทั้ง
ทั้งสิ้น
ข้า
จะ ไม่ ผิด ชู้ กับ เมีย ใคร ลูก ใคร ทั้ง สิ้น ข้า จะ ไม่พูด
เท็จ
เท็จ พูด ไร้ ประโยชน์ ทั้ง สิ้น ข้า จะ ไม่ ดื่มสุรา
ดื่มสุรา
ของ เมา ทั้ง สิ้น เมื่อ สวดมนต์ เสร็จ แล้ว สมาทาน ศีล แล้ว ก็
ค่อย
ค่อย อธิษฐาน จะ สำเร็จ เร็ว ไว
ไว
เพราะ บุญ จาก การ สวดมนต์ มี จิต สงบ แล้ว เมื่อ มี ศีล แล้ว ก็ เป็น
ดัง
ดัง ปรารถนา
พานะ
ภาชนะ
เดี๋ยวนะ
ที่สะอาด รับ กุศล ได้ เต็ม ที่ อธิษฐานก็ จะ สำเร็จ จง ทำนะ อธิษฐาน มี สอง แบบ อธิษฐาน แรก คือ อธิษฐาน จิต หวัง สิ่ง
นั้นสิ่ง
นี้
นี้
หวังสิ่งนั้นสิ่งนี้
หวังสิ่งนั้นสิ่งนี้
ก็ ว่ากันไป แต่ ถ้า ให้ ดี จง อธิษฐาน ทำ ทำ คือ การ กระทำ อธิษฐาน ให้ ไป ดี
ให้ไปทุก
ไปทุกไปทุกที่ ไปดี
ให้ไปดีทุกที่
ทุก ที่ ไป พบ คน ดี ไป เจอ
เหตุ
เหตุการณ์ ดี จึง
จึง
ว่า <coughs> ดีทุก อย่าง แปล ว่า อธิษฐาน ทำ คือ ต้อง ลงมือ ทำ ถ้าไม่ ทำ อธิษฐาน ก็ เท่านั้น แล ประการ ต่อ มา มี หลาย คน นั้น
กรรม
กรรมข้าก็ดี กรรม น้อง ข้าก็ดี อธิษฐาน ว่า ทุก
หนักนักทุกนักทุกนัก
ทุกหนัก ขอ ให้
วิชา
วิบาก
กรรม
กรรม มา ลุม <coughs> ที่ เดียวจะ ได้ จบ ข้า ขอ ไข แถลง ว่า มนุษย์ ไซ เกิด ตาย เวียน มา หลาย ภพ ชาติ ไม่ นับ ได้ ทุก ภพ ชาติ ย่อม
ย่อม
ก่อ เวร บ้าง ก่อบุญ บ้าง ถ้า ให้ มา ลุม ที่ เดียว รับรอง ผล เลย ว่า จะ ตาย
ภาย
ใน งู แลบลิ้น ทันที วัน นี้ จึง มา บอกว่า อย่า อธิษฐาน เช่น นี้ คน มี วิบาก กรรม เป็น
ธรรมดา
ธรรมดา ของ สัตว์ โลก ถ้า มี วิบากกรรม แล้ว จง เร่ง บุญ ทำบุญ สร้าง ทาน
รักษา
รักษา ศีล เจริญจิต ภาวนา จะ รอด ได้ เช่น สมมุติ ว่า กรรม เวร เป็น ความเป็นควาย ไล่ ขวิด มา ถ้า เรา วิ่ง หนี ก็ เหนื่อย มาก แต่ ถ้า ทำบุญ กุศล ก็ จะ มี ม้า
ม้า
มา ช่วย พา
พา
ฝ่าฝ่า
ฝ่า
ช่วยพา ช่วยพาเรา หนี ยิ่ง
ยิ่ง สร้าง
สร้างบุญ ก็ จะมี รถ
รถ
พา หนี ฉะนั้น
ใด
ฉันใด นั้น จึง จะ รอด ถาม
ถาม
ว่า ควาย
ควาย
ยัง วิ่ง ไล่ ไหม คำตอบ คือ วิ่ง แต่ เรา
นั่ง
นั่งรถ บุญ ไง มัน ก็ วิ่ง ไม่ทัน ถ้า เรา ไม่ สร้าง กุศล บุญ แล้ว วิ่ง ไปก็
ลงเออก็ลา
ลา ก็ล้า
ลาก็ลา
สุดท้าย ควายก็ ขวิด ฉันใด ฉัน นั้น
สิบ
ศิษย์ ทั้ง หลาย จง ฟัง ให้
เกิดบุญ
เกิดปัญญา
การอธิษฐาน ที่จะสำเร็จเร็วจงตั้งใจฟัง หนึ่ง อธิษฐานขณะที่สวดมนต์เสร็จใหม่ๆ เพราะจิตที่นิ่งสำคัญให้รู้จักสมาทานศีลห้านะ ไม่รู้บาลีก็พูดว่าจะไม่เบียดเบียนใครทั้งสิ้น ข้าจะไม่เอาของใครทั้งสิ้น ข้าจะไม่ผิดชู้กับเมียใครลูกใครทั้งสิ้น ข้าจะไม่พูดเท็จ พูดไร้ประโยชน์ทั้งสิ้น ข้าจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาทั้งสิ้น เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วนั่งสมาทานศีลแล้วก็ค่อยอธิษฐานจะสำเร็จเร็วไว เพราะบุญจากการสวดมนต์มีจิตสงบแล้ว เมื่อมีศีลแล้วก็จะเป็นดังภาชนะที่สะอาด รับกุศลได้เต็มที่ อธิษฐานก็จะสำเร็จจงทำนะ อธิษฐานมีสองแบบ อธิษฐานแรกคือ อธิษฐานจิตหวังสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ว่ากันไป แต่ถ้าให้ดีจงอธิษฐานทำ ทำคือการกระทำ อธิษฐานให้ไปดีทุกที่ ไปพบคนดี ไปเจอเหตุการณ์ดี จงว่าดีทุกอย่าง แปลว่า อธิษฐานทำ คือต้องลงมือทำ ถ้าไม่ทำ อธิษฐานก็เท่านั้น ประการต่อมา มีหลายคนนั้น กรรมข้าก็ดี กรรมน้องข้าก็ดี อธิษฐานว่าทุกข์หนัก ขอให้วิบากกรรมมาลุมทีเดียวจะได้จบ ข้าขอไขแถลงว่า มนุษย์ไซเกิดตายเวียนมาหลายภพชาติ ไม่นับได้ทุกภพชาติ ย่อมก่อเวรบ้าง ก่อบุญบ้าง ถ้าให้มาลุมทีเดียว รับรองผลเลยว่าจะตายภายในงูแลบลิ้น ทันที วันนี้จึงมาบอกว่าอย่าอธิษฐานเช่นนั้น คนมีวิบากกรรมเป็นธรรมดาของสัตว์โลก ถ้ามีวิบากกรรมแล้วจงเร่งบุญ ทำบุญ สร้างทาน รักษาศีล เจริญจิตภาวนาจะรอดได้ เช่นสมมุติว่าวิบากกรรมเป็นควายไล่ขวิดมา ถ้าเราวิ่งหนีก็เหนื่อยมาก แต่ถ้าบุญกุศลก็จะมีม้ามาช่วยพาเราหนี ยิ่งสร้างบุญก็จะมีรถพาหนี ฉันใดนั้นจึงจะรอด ถามว่าควายยังไล่ขวิดไหม คำตอบคือ วิ่ง แต่เรานั่งรถบุญไง มันก็วิ่งไม่ทัน ถ้าเราไม่สร้างกุศลบุญแล้ว วิ่งไปก็ล้า สุดท้ายควายก็ขวิดฉันใดฉันนั้น ศิษย์ทั้งหลายจงฟังให้เกิดปัญญา
สาธุ
นิดนึงเดี๋ยวให้กง
ก็เอาผักผลไม้ถาดนั้นมาให้เฮียถวาย
อากงครับวันนี้เอ่อเป่งยิ้วเขาทำบุญนะครับ นางสาวภาวนาอังกีนันนะครับทำบุญลงศพห้าร้อยบาทครับผม
สา
แล้วเมื่อกี้ที่ว่าเนี่ยคุณแม่ของน้องเจี๊ยบเขาเสียชีวิตไปละก็ให้เดี๋ยวบอกอาเจ็ดอาแปดพาไปสู่ที่สุคติ
ตามกุศลที่สร้างมา
สาธุ
แก้ถวายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อากงครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปเผาเลย
ผ่าน
ครับ
โอเมนาชินแก
ไม่มีแล้ว วันนี้มา เพราะมีคนคิดอธิษฐาน แบบนี้
แบบนั้น
จริง
และต้องไปถามนะ
แย่
แย่ กระบี่
มีด้วย
หลับ ฟ้า
ทุสาธุสาธุ
หมด
โน่นโอเลยโอเลย
หมด
ทำอะไร